สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Samorost ภาคที่สาม part ที่สาม ใน part นี้เราก็มาอยู่กันในดาวที่สามกันแล้วนะครับผมนะดาวที่แล้วเป็นดาวที่สองนะครับผมส่วนดาวดวงแรกก็เป็นดาวที่เราอยู่นะครับผมนะผมคิดว่างั้นนะครับนะ เออนะครับก็ เราก็มาที่ดาวใหม่กันแล้วนะครับอย่างที่ได้บอกไปเลยนะครับเออ ใช่ใช่ใช่เอ้ยตรงนี้ก็ฟังได้เหรออ่าโอเคฟัง โอ้ my god มาปุ๊บเริ่มปุ๊บเลยครับผม ไม่พูดมากทำเพลงอะไร มาปุ๊บเป่าปุ๊บเลย เฮ้ยมีอะไรมีอะไรออกมาอีกแล้ว โอเค A แล้วก็ B C A B C หมายความว่ายังไง อย่างนี้ผมว่าผมต้องดูในหนังสือนั่นแล้วล่ะมามาดูกันครับผมว่ามัน ใบ้ให้เราว่าอะไรอย่าเรียกว่าใบ้เลยนี่คือมันเป็นวิธีการเลย มันบอกเราเลยนะครับผม <laughs> ในหนังสือนี้บอกทุกอย่างเลย อ่ะ เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับผมที่เราเป่าใส่ไอ้รูเมื่อกี้นี้ครับเหมือนว่ามันจะขึ้นว่า A B C ใช่ไหม ซึ่งมันก็ขึ้นเป็นรูปพวกนี้นะครับผมเออ ใช่รูปพวกนี้แหละนะครับ นี่ไง A B อ๋อ A B C นี่ไงนะครับ เออนี่นะนี่คือดอกไม้ที่เราเห็นนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นไอ้เขียวๆนี่นะครับอ๋อคือดอกไม้เนี่ยมันมีแล้วนะผมแต่เราต้องไปหาเมล็ด C กับเมล็ด B มานะครับผม เอ่อซึ่งเราก็ต้องเดินหน้าตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมผมว่านะ เดี๋ยวนะอันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะผึ้งเหรอ หรืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับผม แล้วก็เหมือนจะมีแมลงอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็แบบจะเป็นขั้นตอนนะครับหนึ่งสองสาม แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวอักษรอะไรสักอย่างนะครับ A B A บวก B นะครับได้ A B เออใช่มันก็จะได้เป็นไอ้ลูกอะไรไม่รู้ครับ ลูกอะไรสักอย่างนะครับเป็นสีเขียวกับสีส้มผสมกันแต่ในภาพนี้เป็นสีสีแค่สีเขียวนะครับผมเออใช่นะครับคือจะพูดผิดอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เกือบพูดผิดแล้วแต่ช่างเถอะนะครับนี่คือเราต้องไปหากันมานี่คือดอกไม้นะครับผมดอกไม้นี่มันผุดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ เราทำอะไรกับดอกไม้ได้กดได้ครับ เอ๊ะกดได้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่อะไรตัวอะไร เป็นแค่ฉากประกอบเหรอหรือยังไง ตรงนี้หรือเปล่าที่เราต้องมาใส่ น่าจะใช่เฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไง ที่เราเห็นในภาพ เดินเดินไปเร็วเดินไปเร็ว เนี่ยเนี่ยเห็นในภาพเนี่ย เป่าเป่าเป่าไม่ใช่สิฟัง เฮ้ย เป็นเสียงเหมือนเป่าลมครับ เสียงเหมือนเป่าลมเข้าหูเราอะ My God ไปต่อกันดีกว่าครับ โอ้
Um, na, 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 na.
เฮ้ย อะไรอะ เดินเดินไปหาก็แล้วกัน อืม เฮ้ย เขาขายอะไรอะ โห นั่งกับเขา เออ ถ้าเขานั่งเขานั่งอย่างนี้ก็
Um,
สดชื่น มายังไงครับผม ผมต้องการอะไรที่นี่
Umbara.
อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มีการให้น้ำเราดื่มด้วย
Yonge mandanai.
ลองดื่มดูสิ
อืม
อืม ไม่ใช่ว่ามียาพิษข้างในนะ ไม่เอานะ โอเค อะไรเนี่ย
Aman kamdere chandambura.
เออ เมล็ดครับผม เราต้องการแค่สองเมล็ดอะ
Oh, omanda kandranka. Om manda kandi.
เฮ้ย
Ha ha.
มีอะไรไม่รู้ออกมาครับ อืม เดี๋ยวแบบนะ
Um.
ขอดูหน่อย มา เรามาดูกันว่าเขาต้องการที่จะสื่ออะไรนะครับผม คือเหมือนเขาบอกเรานะครับผมว่าเราต้องปลูกอะไรสักอย่างขึ้นมาคือแบบปลูกเป็นเป็นต้นไม้นะผม ปลูกขึ้นมานะผม แล้วเราก็จะได้เมล็ดอะไรสักอย่างขึ้นมา คือไอ้เจ้าสีน้ำตาลนี้นะผม คือไม่ไม่เชิงว่าเมล็ดอ่ะ มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้อ่ะนะครับ เป็นเหมือนหัว อ๋อ คือมันอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมอ๋อ ไอ้รูต้นไม้นี้นะผม โอเค แล้วมีนกด้วยอ่าข้างบนนี้ใช่ไหม แต่น่าเราสามารถเป่าได้ใช่ไหมครับบอก
แน่
โอเค ไป ไปกันเถอะ เป่าตรงนี้ได้เหรอ
แอะแอะ
ไม่เป่าเหรอ
Um,
เดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ
no. Oh, no, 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 no.
ไม่ไม่ ไม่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  เป็นเด็กเป็นเล็กอะอย่าหัดทำ
No.
นี่ไปอีก เอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยไป
Oh, no, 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 no.
ไปไปไปไม่ไม่ไม่มันไม่ดี อ๋อ รู้แล้ว เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้อันนี้เองใช่ไหมเอ
Mm.
อ my god โอเค นี่ครับผม คือเราต้องทำตรงนี้ แล้วเราทำยังไง เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
No, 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 no.
เฮ้ย อะไรมันสั่นต้นไม้กันเหรอคืออะไร อ๋อ ต้องปลุกนุกเหรอ ต้องปลุกนุกเหรอ
Um.
เฮ้ย เดี๋ยวนุกตัวนี้มันอะไร เอ้า มันอึ อึใส่ <laughs> เย้รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
Ah, amane, amane, amane.
เฮ้ย นุกบ้านี่นี่มามาอึอะไร
Jambore,
เฮ้ย
Lamakasti,
อ๋อ มีการเช็ดด้วย นึกว่าจะไม่เช็ด
Amare.
เดี๋ยวนะทุกคน ตรงนี้มันบอกให้เราลงไปข้างล่างนะครับ เหมือนจะมีเชือกหรืออะไรลงไปข้างล่างได้ เอ่อ อ๋อ บันไดใช่ไหม นี่เนี่ยผมเห็นแล้ว นี่ไง บันได บันได มาตรงนี้แซมโม เออ เพิ่งเห็นนะครับ ลืมสังเกตดูเลย โอ้โห ว้าว ไปไปต่อได้ใช่ไหม โอเคฮอปฮอปเฮ้ยนี่อะไรออกมา เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เออนี่อะไรอ่ะ จักไย่ ไม่สิ นั่นเป็นตัวหนอนใช่เปล่า ตัวหนอนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม มีเสียงด้วย โอ้โห my god อันนี้อ๋อมุดมุดมุดเข้าไป แล้วก็ลงมา เออ เกิดอะไรขึ้นไอ้เดี๋ยวนกนก <laughs> อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ฮะ โอ้โหยอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้มีแต่อะไรที่แบบโคตรแปลกอ่ะ เนี่ย เนี่ยอะไร อันนี้หนอนเหรอ ไม่รู้ครับผม โอ้นี่มีดอกไม้ เราทำอะไรกับมันได้ เออทำงี้ได้อย่างเดียวเลย นี่นกแก้วแน่ๆเลย นกแก้วหรือเปล่า อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไร อ๋อ ให้มันเหี่ยวครับผม แล้วเราก็จะดึงได้ใช่ไหม หรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ มีผึ้งครับ มาตรงนี้เลยผึ้ง เออ มาดูดเกสรครับ นี่ต้นนี้ก็จะโต และนี่ก็ดูดอีก ทำไมอ่ะ เฮ้ยนี่นก มีนก ทำอะไรกับนกได้ไหมอ่ะ เนี่ยเราจับนกได้ เฮ้ยมันมาหาเราด้วย หรือเปล่า ไม่ ไม่ได้มาหาเรา อ๋อ เอานี้ขึ้นใช่ไหม โอเคหมดตอนนี้ขึ้นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ อ๋อ แล้วก็มาอัดก้นนี่นี่เหรอ เอามาอัดตูดไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ โอเค สองนะครับผมก็มันก็จะโตขึ้นนะครับ โอเค ให้ผึ้งมา โอเค ใช่ โอเค ให้ผึ้งมา แล้วนกอะไรเนี่ย ขั้นตอนที่สามก็ให้นกนี่มันมองอะไรเนี่ย อ๋อ คือเหมือนเมล็ดมันจะขึ้นนะครับผม แล้วก็นกตัวนี้มันก็จะกินนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วนี่นกนี่ก็จะหลับไปนะครับผม อ๋อ เหมือนเป็นยานอนหลับเหรอ เป็นเมล็ดที่แบบกินแล้วจะหลับนะครับ เมล็ดซีครับผม อันนี้เป็นเมล็ดซี โอเค เอาไม่ได้ ทำไมไม่ได้อ่ะ เอ้ย นี่ไงได้แล้ว <laughs> เออ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ให้ผึ้งออกมา มา มาตรงนี้ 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 เจ้าผึ้ง โอเค พอผึ้งออกมาปุ๊บ มันก็จะโต นี่ไงโตแล้ว ทีนี้นี่มันก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เห็นไหมมันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เออ ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค ให้เราเก็บอันนี้ เก็บอันนี้กัน เก็บสิ อ๋อเดี๋ยวแซมโม หรือว่าให้เจ้านุกนี้มันมาเหรอ โอเคให้นุกนี้มันกิน มันก็จะหลับเหรอ เออแซมโมมีการแบบเฮ้อเดี๋ยวนะเออนี่ไงเนี่ยเลยหาวแล้วเหงาแล้ว หาวแล้วเรียบร้อย โอ้ได้ achievement achievement นุกครับ ผมได้ achievement นุกมา นุกหลับ หลังจากมันหลับปุ๊บใช่ไหมเราก็ สามารถที่จะ ทำงี้ได้นะครับคือเราจะเอาเมล็ดเนี่ย เราต้องการเมล็ดนะครับ เราต้องการเมล็ด มันจะโตตรงไหนโตตรงนี้ครับ โอเคโตตรงนี้ มาเอาเลย อ๋อดึงดึงดึง โอ้
Yoo-hoo.
ได้มาแล้ว มันคือเมล็ดซี หนึ่งสอง เออ สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามมาแล้วมาแล้วหนึ่ง สอง เอ้ยมันแย่งกันแล้วเออนี่แหละนี่แหละที่ผมต้องการ ประมาณนี้แหละ โอเค ยังไง ยังไง ได้มาแล้ว โอ้สุดยอดได้มาแล้วครับ เออทำตามกัน เออทำตามกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ เรียนเสียงเหรอ เออ มันเลียนเสียงครับไอตัวนี้มันเลียนเสียง เนี่ยมันเลียนเสียงกรูอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้คืออะไรอ่ะผมเห็นตัวอะไรเอ้ยตัวอะไรในเนี้ย นี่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  ตัวอะไรอ่ะ งูเหรอ เนี่ยมันเข้าไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันเป่าได้เป่าได้ สามารถเป่าได้ครับ โอเคมีเสียง โอ้ยเข้าไป เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย ได้อะไรออกมา ได้อะไรออกมาไหม ปลูกครบสามต้นแล้ว ยังไงต่อ เฮ้ยไม่สิมัน อ๋อเดี๋ยวนะ มันต้องมีอีกต้นหนึ่งนี่ A B ลบอ๋อคือเดี๋ยวนะต้องมีแมลงวันมาเหรอ คือต้องมีแมลงวันมานะผม แมลงวันมาตอมตรงนี้ นะครับแล้วก็มาตอมตรงนี้ แล้วมันก็จะบินกลับเข้าไป แล้วก็จะได้เป็นนี่มาเหรอ A B เฮ้ยเดี๋ยวเอาอ๋อแอบดูดแอบดูด อุ้ยอะไรอ่ะ
Yo.
ได้อาชีพมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย
Um, uh, no, no.
กบเหรอ เหลืออะไร น่าจะกบนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยผมกดไอ้ตรงเนี้ย เฮ้ยแล้วมันเป่าได้โอเคเป่าสิ มีเสียง
Um, uh, no, no.
มีเสียงครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้นๆนะเสียงนี้ ตึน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 
Um,
ใช่ปะเนี่ย
no, no.
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บรรเลงบรรเลงบรรเลง เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ไปได้เหรอ เอาไปได้ครับตรงนี้ นี่มีรูอีกแล้วโอเคเป่า แม่ผมก็ <laughs> คือผมงงอยู่ตั้งนานอ่ะทุกคน งงตั้งนานอ่ะแบบเดินไปเดินมาเฮ้ยผมต้องทำอะไรนะทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย เพื่อแบบงงอยู่ นานอยู่นะ My God งงไปนานอยู่เหมือนกัน โอเคนี่อะไรเนี่ยยังไง ฟังครับผม ฟังอีกแล้ว โอเคแล้วก็เป่า เฮ้ยผมว่ามันต้องมีอะไรออกมาแน่ๆครับเหมือนในหนังสือที่มันบอกเลยผมว่านะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ ยังไงเขากดเหรอ เฮ้ยอะไร โอเคต้นไม้ อะไรอ่ะ มาเป่าลมครับผม โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะมันนี่มันไอ ใช่ใช่นั่นหรือเปล่าอ่ะที่มันเป็นคนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วโดนทำร้ายเหรอ อันนี้ก็เป่าเป่าเพื่อที่จะให้ออกมา อ๋ออ๋อเหมือนเล่าให้ฟังครับว่าว่าโดนอะไรมา ก็คือโดนไอ้พวกนั้นเหรอ ไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้ที่เป็นคนน่ะที่มันรวมกลุ่มกันเป่าอะไรสักอย่างอ่ะ ใช่อันนั้นหรือเปล่าอ่ะที่ผมอ่านในหนังสือผมว่า เฮ้ยน่าจะใช่นะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะเดินตรงนี้ไปต่อได้ไปตรงนี้ได้ เฮ้ยไปต่อได้เหรอ โอ้ โอ้โห เฮ้ยปลวกเหรอเนี่ยปลวกปลวกเหรอ เฮ้ยมีปลวกด้วยเดี๋ยวเราเก็บปลวกได้ไหมเนี่ย ปลวก ปลวกร้องเพลงอยู่ อึ๊บ อ๋อยังไง อ๋ออ๋อ เป็นบันได โอเค แล้วยังไงต่อ เฮ้ยเราเข้าไปในนี้ได้เหรอ เอาเข้าไปในรังปลวก เอาเข้า ใช่เหรอ เข้ามาในรังปลวกเหรอ อ๋อ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้เดินไปได้เหมือนกัน โอ้ มองลงไปข้างล่างครับ อุ้ย สูง สูง สูงหรือเปล่า ไม่รู้ มันน่า น่าจะมีเป็นร่องหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยครับ เออ แล้วยังไงต่อเนี่ย ไปต่อตรงนี้เหรอ เฮ้ย มี มี มีแมงป่อง แมงป่องอะไรล่ะ ปลวกน้อย นี่คือปลวกครับผม โอเค เราเข้าไปได้ เออ บางคนก็น่าจะรู้แหละว่ามันคือบวก บวก เออ บวกอะไร ปลวกเนี่ยครับ เฮ้ย ผลิตอะไรอยู่อะ ผลิตไข่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอะ เฮ้ย นี่เจ้าตัวน้อย เจ้าปลวกตัวน้อย เขาไม่ทำอะไรเราใช่ไหม เฮ้ย เราเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไอ้รูเล็กๆเนี่ย เข้าไปไม่ได้ครับ มันเล็กเกินไป ตัว ตัวเรามันใหญ่เกินไปอะนะครับ โอเค นี้เราก็ไปได้ เออ แล้วเรามาทำอะไรในเนี้ย เฮ้ย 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 อะไร เดี๋ยวถ้ามีไข่ออกมาตรงนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย โอเค ไข่มันไปตรงนี้ ยังไงอ่ะ ไข่มันค่อยๆลงไปแล้วครับตอนนี้ อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงจากต้นตัวนี้เหรอ อ๋อ เก็บไข่ อ๋อ โอเค แล้วยังไง ไงต่อแล้วเนี่ย โอ้ อ๋อ เดี๋ยวแล้วเราต้อง อ๋อ แป๊บนึงนะทุกคน ผมว่าผมเราต้องต้องจะต้องบังคับทิศทางแล้วล่ะ เฮ้ย นี่ไข่คือเยอะมากแล้วนะครับ แล้วตัวนี้คือยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง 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 โอเค โอเค แต่ละตัวต้องได้ไข่เหรอ โอ้ ได้กินแล้ว อ๋อ ได้กินแล้ว แล้วก็ยังไง เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้กินไข่แล้วก็มีเสียงดนตรีอะไรเนี่ย โอ้ย achievement ว้าว อ่า ตรงนี้ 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 โอเค คนนี้บ้างทีนี้ นี่ เออ ให้เขาได้กินเหมือนกัน อ่า ไอ้นี่มันได้กินแล้วนะครับ เนี่ยไอ้เนี่ย โอเคยังไง เฮ้ย โอเคอันนี้รับรับทราบครับรับทราบแล้วว่าต้องทำอะไร โอเค แล้วยังไงโอ้ต้องดึงดึงนี่ขึ้นเหรอ โอเครูมันก็เปิดครับผมตอนนี้ โอเคมาอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้กินครับ มาเอาไข่ลงมา โอ้ยไม่ทันน่ะ โอ้โหมันลงไปตรงนี้ ผมอยากให้ไอ้นี้มันได้กินเหมือนกันน่ะทุกคน เขายังไม่ได้กินอะไรเลยเขาไม่มีแรงแน่ๆมาลงไปนี่กันดีกว่าเนาะ นะครับ เพราะว่าในเมื่อมันทำไม่ได้แล้วก็เราก็ลองไปที่อื่นกันดีกว่า เออ นี่มันเปิดทางให้แล้วเราก็ต้องเข้าไป ทำไมรูมันน่ากลัวจังอะ รูแบบเป็นฟันอะไรเนี่ยโอ้โห โอเคยังไง กดได้ครับ โอเค เฮ้ยเราไปต่อตรงนี้ได้ ไปเลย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  ไปเลย สงสารคนสุดท้ายอ่ะเขาไม่ได้กินน่ะไม่ได้กินไข่อ่ะ ทำไมกัน เนี่ยตัวอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แมลงวันแมลงวัน หยุดก่อนได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรอ่ะ อ๋อดึง ดึงอึ๊บ ยังไงเนี่ย ปิดตรงนี้ไว้ผมรู้แล้วผมน่าจะต้องทำให้ รูนี้มันเปิดนะครับเนี่ยรูตรงเนี้ย นี่ไงนี่ไง ได้ไหม หรือไม่ได้อะอ๋อโอเคครับผมเป็นปริศนาเหมือนเหมือนเอ่อดาวก่อนเลยนะผม ดาวก่อนนี่คือเราเล่นกับตัวอักษรเยอะมากนะผมมาดาวนี้ก็เจออีกแล้วนะครับ <laughs> เจออีกแล้วไอ้ตัวอักษรนี่เนี่ยตัวตัวหนังสอนเลยตัวเออตัวตัวอักษรนะเออ เจออีกแล้วนะครับนี่เราต้องเล่นเอ่อ D F G D B D F E นะครับ ลงมา F ลงมา C F F ลงมา เออ F ลงมาโอเค A B โอเค C ต้องลงครับ C โอเค
ยูฮู
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ได้แล้วไปดีกว่าไปดีกว่า ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เนอะ เออแต่ผมว่าคงไม่เจอกันแล้วแหละนะครับเพราะว่าเราต้องไปดาวอื่นมันออกมาจากรูนี่แหละผมว่าเนี่ยรูนี้เนี่ย นะครับแล้วตอนนี้ก็น่าจะบินไปเข้ารังตรงนี้แล้วนี่ไง เอ่อขั้นตอนแรกนะครับให้มันมาตรงนี้ก่อน โอเค หลังจากนั้นก็ให้มันมาตรงนี้ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ มาเร็ว มาเร็วตรงนี้ เอา เอาเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ผมได้แล้ว ต้นอะไรนะเนี่ย นี่ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูในหนังสือ ตอนนี้เรามี ต้น B แล้วนะครับผม ต้น C ก็มีแล้ว ต้น A ก็มีแล้วนะครับผม แล้วเราก็มี เอ บี ด้วยแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเราจะเอา เอ บี มาทำอะไรล่ะตอนนี้ อ๋อ A B C นะครับ อ๋อ คือเราเอา A B นะครับมาบวกกับ C นะครับผม พอเราบวกเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เจ้านี่มานะครับ เนี่ยเจ้านี่นะครับ ได้เจ้านี่มา เราก็จะเอาไปให้ไอ้เจ้านี่นะครับ เออ เอาไปทำชาใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เฮ้ย ผมอยากหยิบมันออกมา ได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ดึงได้ ดึงได้ โอเค เราได้มาแล้ว มันก็ลงไปแล้วครับ โอเค เราเอามันออกมาอีก เอ่อ มาตอนตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เออ อันนี้ไง ได้ได้ได้แล้ว ได้แล้ว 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 วิ่งได้มาแล้ว ออกมา ออกมา ร้องอะไรล่ะ มา
NANDORN.
นั่งก่อน เฮ้ย ผมได้ยินว่านั่งก่อนเมื่อกี้ น้องก่อน นี่ ได้มาแล้ว นี่ครับ เอาไปครับ ได้มาแล้ว โอ้ ขอบคุณมากเลย อืม สุดยอดมากเลย อืม เฮ้ย เป่า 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 ไม่ใช่เป่าสิฟัง เออ นี่ได้ยินเสียง แล้วยังไงครับทีนี้ เอาแล้วไอ้พวกนี้มันหยุดบรรเลงแล้วครับ มันหยุดบรรเลงแล้วอะ โอ้ หลับแล้วครับ หลับ หลับ เขาหลับครับ โอเค เมื่อเขาหลับแล้วยังไง เฮ้ย เป่าได้ โอเค เป่าแล้ว มันเป่าเองครับ ผมไม่ได้ทำอะไรมัน นะ เฮ้ย อะไรอะ หลับหลับตื่นตื่นอยู่อะ เฮ้ย อะไร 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 เฮ้ย อะไรอะ เป็นไรอะ โอเคครับ อ๋อ ให้เอามาตำ อืม ตำ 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 อ๋อ แล้วนี่ก็ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็คน คน เออ ใช่ คนนะครับ แล้วยังไง ก็จะได้เป็นอะไรสักอย่างมา ไม่รู้ครับ มีเป็นจุดๆด้วย อ๋อ ระเบิด อ๋อ จะได้มาเป็นระเบิดครับผม
Ambara.
เดี๋ยวก่อนสิ
Ambara.
อ๋อ อ๋อ ได้มาแล้ว
O
โอเคเขาบอกเราครับ
Manda
ให้เราเปิดนะครับ แล้วก็
And
เทใส่
Om Anda Kandi ha
อ๋อ
Amane Amane Amane.
เฮ้ยเอาเอานุกนุกขี้ใส่อีกแล้ว <laughs> เขาบอกให้เราทำยังไงนะ ให้เรา เอาอันนี้มาทำอย่างนี้เหรอ เอาไม่มีน้ำ อ๋ออ๋อมีมีอยู่ เมื่อกี้น้ำออกมาอยู่ ออกไปกันเถอะ โอ้โห ไปเลย พร้อมนะแซโม เราจะไปดาวอื่นกัน ดาวนี้เราสำรวจกันไปหมดแล้วนะครับ ยานนี่คือแบบไปแบบลีลาจริงๆนะครับ ผมขัดใจตรงนี้มากครับทุกคน part ที่แล้วอ่ะ เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย มันต้องทำยังไง เออคือมันน่าจะดึงได้หรือเปล่า อ๋อนี่ไง ดึงได้ เย้ มาดาวใหม่แล้วครับผม ดาวอะไรไม่รู้ครับ แต่เราต้องลงนะครับ นี่เป็นดาวที่ นี่จะเป็นดาวที่สี่นะครับ ที่เราจะมาเล่นกันใน part ต่อไปนะครับผมนะ เออโห เป็นเหมือนดาวอังคารเลยอะโอเค ก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวเราจบไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับผมกับเกม Samorost สาม นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ